นั้นอ่ะ
ใครจะปะทะเรา จะปะทะเรา
พระพระ พระเซตเดียวกับผมเลยแต่รองเท้าคนละรองเท้า
โอ้มันเล็งมันเล็งแล้ว
นี่จะบวกแล้วเขาจะเข้ามาแล้ว
พระรองเท้าไนท์
นี่เรามาเก็บตรงนี้ก่อน
ยังไม่บวกอันนี้เขาเรียกเฉย
ยิงกับคุณเต้น
<laughs>
สื่อสารกันรู้เรื่องไหมครับสื่อสารกันรู้เรื่อง
อะไรครับ
นี่ทองส้ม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 
ไหมครับ ปิงปิงปิง
ไหนไหนไหน
ปิงปิงอยู่ครับปิงอยู่ปิงอยู่
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ดักดูดักดูดักดูไว้ดักดู
เราเก็บเศษเสี้ยวเราเก็บเศษเสี้ยว
สีส้มนะผีเสือนะผีเสือนะผีเสือ
อ่า
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มันวิ่งไปไหนไหมอะ
พอมีไหมฮะ
4 3 2 1
ดักเลยดักเลยไปดักเลยดักนี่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 เลย ดักนี่ดักนี่ดักนี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
อ้าว
ไอ้นั่นวิ่งกลับไม่ได้นะมันต้องวิ่งกลับอ่ะนะ
ส้มแตก
มันขี่เสือไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรมันกลับไม่ได้
เข้าเมืองไม่ได้มันเข้าเมืองไม่ได้
อ๋ออยู่นี่นี่
มันต้องกลับ
อยู่นี่นี่ ที่แพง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  ไปดักประตูดักประตู สองตัวสองตัวเอาตัวเดียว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 
นี่ม็อบขึ้นได้ไงเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ออกตกปลานะ
ไปดักประตูดักประตู ดักประตูได้ไหม ดักประตูได้ไหม
1,000ถือขวาน
ดักประตูได้ไหม
ไปแล้ว วิ่งกลับเมือง
ดักประตูได้ไหมดักประตูได้ไหม
เติ้ล
ดักประตู
โอ้
เติ้ลนี้
ดักประตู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 
คุณยีนไม่ไหว
มันไม่ไปมันไม่ไป มันไปเอ็นอีดักประตูนึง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 
ดู
กลัวมันจะเข้า ผมว่าแม่งเข้ารูนอนอ่ะ
โอ้ยจบแล้ว
ลองตามไปก่อนลองตามไปก่อน
มันตามน้ำอยู่ตามอยู่เรื่อยๆมันอยู่
เคิร์ดมันแรงฮะเคิร์ดมันแรงมาก
คุณเติ้ล
ข้างหน้าผม
เติ้ลอย่าไปต่อตัวต่อตัวกับมันสิ
เข้ารูนอนชัวร์เลย
ไม่ไม่ผมมันล็อกหัวผมผมไม่มี skill ล้างแล้ว
ไม่คือถ้าเกิดมันตีเติ้ลตีอยากให้เติ้ลเดินออกไปเลยถ้า
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
คุณรอดักก็ได้นะคุณกิม
เกิด
ไม่เป็นไรมันเข้าไปแล้ว
นี่ตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึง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 ตัววิ่งมาแล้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 ว
ปิงปิง อ่า
ผมลงอยู่นะผมลงอยู่นะวิ่งมาแล้ว
มันล้างบัฟเคิร์ดเราอะแม่งชิบหาย
โอ้มันอ้อมไปนู่นแล้วว่ะอ้อมไปตรงวงกล่องอ่ะ
วงกล่อง
มันอ้อมไปตรงกล่องอ่ะ
ตรงนี้ปะอ๋อไม่ใช่
เสียดายเกิดว่ะ
คุณยีนน่าจะพอ
เนี่ยรอดักตรงนี้ก็ได้มันจะวิ่งกลับอ่ะ
น่าจะดีกว่าน่าจะดีกว่านะครับ รอเซตนี้ก็แตกกันหมดแล้วเราค่อยแพ็
ลองเป็นเซตใหม่
ตรงนี้ก็มีนะมีที่อยากเล่นอ่ะ แถวๆนี้ข้างหลังวงอ่ะมี มันจะมีแบบวิ่งแบบวิ่งรอๆหลบๆอ่ะอยู่แถวนั้นกัน
อ่า
ไปอ้อมอ้อมอ้อม
ปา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 
แต่เราลองเปลี่ยน
คุณยีนว่าไงนะ
ถ้า overcharge มันจะถึกขึ้นไหม อ๋อ ไม่เอา ขี้เกียจ เสียเติร์
นี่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 วิ่งกล่องวิ่งกล่องวิ่งกล่อง
ตามมัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้เมื่อกี้กล่องวิ่งไป 3-4 ตัว
เฮ้ยมันวิ่งเข้าไปแล้วมันวิ่งไปแล้วโดนหมอกเขียวอีก
<laughs>
ตายปะไปไปดู
โดนเขียว
วิ่งไปดูวิ่งไปดู
โคตรแหลกเลยที่ เฮ้ยมันมีตัวหลุดตัวนึงเนี่ยเห็นไหม
เออ แหลกมากแหลกมากแหลกชิบหาย
โอ้ยแหลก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 ไม่ไหวไม่ไหว
อินฟอโนอยู่กับผมอยู่กับผม
เรามาใกล้ไปปะเนี่ยเรามาใกล้
ถอยว่าถอยว่า
<laughs>
ถอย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 
ได้ลง ถอยว่าพวกมันถอยถอยว่า
เราจับตัวหลุดเราจับตัวหลุดเราจับตัวหลุด
เลือดมันร้อน
มาขึ้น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 มา
นี่ เราลงม้ารอไว้อะเอาม้าไว้ข้างๆอะแล้วรอดักชมด้วยรอ
เนี่ยเราดัก ตรงนี้โอเคแล้วนะผมว่า
ได้
แหลก
แล้ววงส้มเอ้ยวงเขียวแตกแล้วค่อยหนี
ไอ้มีส้ม เฮ้ยใช่ใช่ใช่ ขึ้นมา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 ก่อนขึ้นมา
ออกเต็มเลยออกเต็มเลย
ขึ้นมาก่อน
ไม่มี
ขึ้นมาก่อน
เกียรติ
ขึ้นมาขึ้นมาถอยถอยถอย ถอยถอย
ก่อน
ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลยนี่
ถอยก่อนถอยก่อน
ผมตาย
เอาไงกับชีวิตดี
ก็ฟ้
ถอยก่อน
นะ
าก็ลง
มาตามตามตาม ตามผมตามผม
ถอยก่อนถอยก่อน
อ่า ไอเหี้ยไม่วิ่งมาโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหลุดปะเนี่ย อ๋อไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ตกใจ
ใครอยู่กลางใครอยู่กลางดงอ่ะ
ไม่อังไม่เหรอไม่อัง
โอเค ยังไม่อย่าเข้าไปในหมอบอย่าเข้าไปในหมอบอย่าเข้าไปในหมอบ มาอยู่ตรงผม มาตรงผมมาตรงผม
เนี่ย
อากิมมาดักตรงนี้ดิตรงนี้ตรงนี้ยืนตรงนี้
กำลังจะไปกำลังจะไป
ขวามือเราคุณกิมขวามือเรามีส้มคนหนึ่งนะ
ขวามือ
เดี๋ยวลงรอเลยลงรอ
ลงแล้วลงแล้ว
ไหนวะ
ขวาบนขวาบนห่างไปขอบแบบขอบแบบ
เจอแล้วบอก
ผมลงแล้วนะผมยิงลงนะ
ลงไปหนีในดันได้นะผมว่า ก็จะหนีดี
มันลงมันลงมันลงคุณเติ้ลคุณเติ้ล
ไปไปข้างบนข้างบน
วิ่งเข้าลึกเกิน
รอ
หมูย่านหมูย่าน
มันแกล้งมันแกล้ง
เป็นไง
เฮ้ย
มันใกล้ไปไหมคุณ
หมูยางหลังหมูยางหลัง
หลังไหน
ปิงไม่เจอเลยปิงเจอเลย
วิ่งไปแล้ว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 
โอเคโอเค ไปดักไปดัก
สวยสวยสวย
หมูวิญญาณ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 วิ่งไปแล้ว
โอเคโอเค
วิ่งไปแล้ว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 
ผมหาอยู่ผมหาอยู่
วิ่งไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
น่าจะขึ้นไปข้างบนโชกบนโชกไป
นี่มันติด
มันอยู่ชกบนอยู่ชกบน
พอลงผล
ไล่ไปคุณบอลไล่ไป
เจอแล้ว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 อยู่ผม5 4 3
ได้ไหม
เอาไปใกล้หมอบเกินถอยมาก่อน
ถอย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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เข้าเทอร์รี่
เนี่ย มันมีธงวิ่งวิ่งตรงขอบอ่ะผมเห็นอยู่สองสามตัวเนี่ย
เราดัก คุณพีทมาอยู่กับผมนะ
แต่ว่ามันเป็นพวกวิ่งกล่องอ่ะ
คุณพีทกับผมอยู่ข้างบน
เนี่ยลงตรงนี้ก็ได้มันจะมีวิ่งวิ่งมามันหลบหมอบมันหลบหมอบเขียวไง
ผมอยู่นี่ คุณอีไปอยู่แถวคุณปอเลย รอสโลมันเดี๋ยวผมจะรอจ้าข้างบน มันน่าจะสไตล์ ถอยมาอีกครั้งหนึ่ง มาตรงนี้โอเค เขียวเยอะกว่าเหรอ
หน้าประตู
และ
คนลง คนลง
คอยเก็บของ
มาคู
มีแต่เซตเราเก็บของทั้งนั้นอะที่เจนดูเนี่ย <chuckles> ใช่
ต้นๆฮะ
ไปเฮลเกตกับเจสซี่ดิเขาหาคน
คุณเติ้ลระวังนะมันลงนะ
บอกเพื่อน ไม่ไม่นะเพื่อน
เนี่ยตรงนี้มันน่าจะวิ่งนะ
ว่าเราวิ่ง
เห็นไหมศพ
ที่โดน
หมอบมาเลยหมอบสีแดง
ไอ้ตรงขอบอ่ะเห็นวิ่งไปสองตัวแล้วแต่ยิงไม่ทัน
ไอ้สีส้มเหมือนจะวิ่งมาหาผมนะ แต่วิ่งหายไปแล้ว จะวิ่ง
เก็บของเต็มเลย
ไปทางเนี่ย
เกิดแล้วครับแต่แล้ว
ใช่
โอ้ช้าคืออะไรอ่ะ ขอบคุณนะ
ไอ้ที่ส้มแม่งกลับ
อืม
ถ้าเราไม่ได้เล่นด้วยกับหมอบอะเราจะเล่นที่เดิมมาได้อยู่นะ
เราวิ่งไปเก็บของไหมคุณกิน
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ดีไม่ดี เข้าไป กับ
เพราะแม่ง มันหลุดอยู่ตรงแถวเนี้ยว่าแถวเนี้ย
ผมสเกลให้
ผมกลัวมันจะไอ้นี่ดิมันจะโถมลงมาข้างล่างเหมือนกัน
ไม่โถมรอบมันจะโถมไปหมอบใหญ่นั่นแหละพวกเนี้ย
อีกหมอบหนึ่งเตรียมพร้อมมาของส้มอะ
ไม่ น้องลา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่รอจับตรงเนี้ยมันต้องมีหลุดมาเชื่อผมดิ
เดี๋ยว ผมมาดูเลย
3 2 1
อย่าเข้าไปลึก อย่าเข้าไปลึก
พี่หมอบเล็กแล้วไอ้เหี้ย
ตรงนี้ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเลย ส้มเหรอ โอเคโอเคมา
เนี่ยหลุดมาแล้ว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 ตัวนึงหลุดมาแล้วตัวนึงหลุดมาแล้วตัวนึง
มีตัวหลุด
กิมระวังมันถอยหมด
เอาขึ้นเตรียมขึ้นเตรียมขึ้นเนี่ยเตรียมขึ้นมาเตรียมขึ้นมาคุณพีทเตรียมขึ้นมา เอาแค่นี้พอให้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อุ้ยมันจะแตกกันเต็มเลยเลือดครึ่งเต็มกันหมดเลย
เรามาทำผมได้ทำผมมาทำผมได้ วิ่งมาได้ไหมหรือว่าโดนดักก็ถอย วิ่งมาทางผมวิ่งมาทางผม แต่รอพวกหนีตาย
เนี่ยมันมีตัววิ่งอยู่นะจับได้นะ
ขวาตัวนี้ตายตัวนี้
นี่มายืนตรงผมดิมายืนตรงผมดิ
เรา
มีพวกวิ่งเติมอยู่
เราของก่อน
อุ้ย1,400เดี๋ยวก่อน
ถอยมาถอยมา
สีส้มก็พันเขียว
เดี๋ยวระวังนะมีกิวเราด้วยนะระวัง ไม่มีกิวเราด้วยนะ
ช่างมัน
คือเรา
ช่างวอลฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้
โอเคไม่เกี่ยวไม่เห็น ใช่
เตรียมพร้อมไหม
ลง
เปิดมาแล้วฮะ
ลง มาหาผมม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 าผม ไอ้นี่มา ได้ไหมได้ ตรงนี้
ได้แน่นอน
ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเราขึ้นมา ตามมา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 
เขียวเลือดโลนะเขียวเลือดโลนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ใช่
เราออกไหมเราออกไหม หรือเราจะวิ่งต่อ
ต้องตายปะ ขึ้นมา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 
ขึ้นมาเยอะ
เยอะเกินเยอะเกินคุณอีท
นี่ตัวหลังมาเติมเนี่ยตัวหลังมาเติมถอยก่อน
ถอยมาถอยมา
แต่มันจะแตกเยอะเหมือนกันนะ
มันแตกเยอะแต่มันก็เยอะมาก
มันจะแตกหลายตัวเลยจะแตกหลายตัวเลยเร็วๆหลายตัวเลยข้างบนนะข้างบน
ใช่ไหม น่ากินจัด
มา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  ได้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  สวย สวยดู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 
หมดแล้ว
ขึ้นมา
หมดลบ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 
ถอย ถอยรอคูดาวมา
นี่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 สเกล สวย
เก็บเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
รอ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 ต่อรอต่อรอต่อ
มีธรรมดา
มีหลุดมีหลุดมีหลุด
รอสเกลผมก่อนรอสเกลผมก่อน
ตามคุณกิมนะตามคุณกิมไปหลัง
เดี๋ยวผมรอสเกล น้ำหนักได้กันปะ
มีโลหลายตัวเลยโลหลายตัวเลยไม่เห็นอ่ะ
กาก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 ไอพี600พี600
ตามมา
สอง
ตามมาตามมาตามมา
ตามครับ
ที่เสร็จแล้วบอกเลย
ช็อต
กิมผมว่าเราต้องไปดักตรงนี้ถ้าจะดัก
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มันป่าปลายกว่า เราจะไม่ไปเยอะขนาดนั้น
ยิงเสือยิงเสือยิงเสือกันยิงเสือ
เอ้าไอ้เหี้ย แคปติด
มันเทียเดี๋ยวหกเทียสี่ มันออกไปจะตามฮะ
ไปฆ่าคนจุ่มไหมไปฆ่าคนจุ่มไหมผมเห็นคนจุ่มแล้ว
คนเติมข้างหลังอ่ะมันจะวิ่งมาเติมอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยผมเห็นวิ่งมาเติมอยู่ตัวสองตัว
แต่มันเยอะมันเยอะมันเยอะคนจุ่มมันเยอะ
ไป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 
ผมต้องผมมาต้องผม ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวจัด
หนูเรื่องมันเต็มกันเยอะอยู่นะสีส้ม โอ้ย
ถอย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  เชี่ย มุมได้ไม่ดีเลย
มันตายมันตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว
มาตัวนี้ได้ไหมตัวนี้สองตัวสองตัวสองตัว
ข้อปัดข้อ
ปาเลยปาเลยปาเลย
ถึงไหม
ไม่รอไม่ดีไม่ดี
ปัดข้อ เรื่องสี่ตัวเลยฮะ
ของต่าง
เนี่ย
เอามามามาเอามาไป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  เอามาตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ได้ไหม
ๆตัดออกได้ตัวนึงมันออกไปแล้ว
เอาโอเคโอเค ได้ปะ
มาข้างหลัง
เดี๋ยวเข้าไปลึกเดี๋ยวเข้าไปลึก
ไอ้เหี้ย น่าจะปายา
ตัวหลังไม่น่าเลยตัวหน้าเลยปล่อย
นี่วิ่ง
ตามตามมาตามมา
วิ่งแล้วผมยิงได้นะผมยิงได้
ตามมาตามมาตามมา
ข้างบนบนขวามีนะ บนซ้ายก็มี
เฮ้ย
เดี๋ยว
มา มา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  ถมตัวเดียวถมตัวเดียวถมตัวเดียว
นี่
เอาปืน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 
ระวังตัวหลังนะ
คนอีกคนอีกวิ่งไปคนอีกไป
เลื่อนโลเลื่อน
คนอีกวิ่งไปคนอีกวิ่งไป
ปืนนะ
ตัวนี้จะตายแล้วตัวนี้จะตายแล้วตัวนี้จะตาย
ขึ้นมาได้ขึ้นขึ้นมาได้
สองตัวสองตัววิ่งแล้ว
แยกแยกแยก แยก
แยกแยกก่อนแยกก่อนลงดันได้ลงดันได้ลงดัน
นี่ข้างหลังจะตายเนี่ยตัวนี้
ลงดัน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 
ลงดันลงดัน
อ่า
ผมว่าเรากำลังจะแตก
มันติดเอามอง
หนีหนีเลยหนีเลย
หนีก่อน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 
ผมอยู่ในดันแล้วนะผมอยู่ในดันแล้วนะ
กระจายกระจายก่อนกระจายก่อนกระจายก่อน
โอเคโอเค คนอีกไปก่อนไปจ้าคนอีก
ผมโดนจับแล้ว
ตายแล้วตาย
ผมแต่ว่ะ
ข้างหลัง
สอรี่ครับ
ไม่ผมหลบอยู่มันมีตัวนี่
เราช่วยเขียวอยู่นะ
เมื่อกี้เอาออก
อ่า
พวกเกี่ยวเราอยู่มีพวกคอยเก็บไล่เราอยู่ออกมา
ผม
กิมให้ผมออกได้ยัง
ออกได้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 ออกแล้วขึ้นมา
เราออกจากวอล
เดี๋ยวโหเมื่อกี้ไม่ได้เกาะด้วยเกือบตาย
คือ
ที่ทางออกมันมาทางเราอ่ะเรา
ส้มมันมีแฟงเหมือนกัน
มีคนตามผมมาอยู่นะ
ขึ้นมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อีกสักพัก อีกนานไปก่อนละฮะ
คุณอีกแตก มัน เราแยกกันเยอะกันไปเมื่อกี้น่าจะได้อวารอนตัวนึง
เรา
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมวิ่งอยู่มันจับเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวสเกลแล้วสเกล
ติดเขียวมาไกลเกิน
เฮ้ยมีคนกลับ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 
เมื่อกี้มันเยอะนะมันเยอะมากอะนะ
มีคนกลับ
ใจเย็นนะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อย่า
3 2 1กดเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้แค่แปดเนี่ยมันตามเราอะ เราสลัดนะ
เดี๋ยวจะจัด
สลัดก่อนไม่งั้นแล้วโดนสี่ยับ
เดี๋ยวออกมาตรงผมออกมาตรงผมก่อน มันกดค่าเขียว
คุณบอยมา
เดี๋ยวผมเทรด
<chuckles>
คุณอิดเป็นไงบ้างคุณอิด คุณสบายดีไหม
เฮ้ยข้างบนอ่ะ
แดงแดงแดง
อ๋อสีแดงตกใจ
อ๋อตัวนี้มันได้เฟรมเท่าไหร่ครับ
ระวังข้างหลังนะวิ่งไปเติมละวิ่งไปเติมละระวัง
ผมเห็น
เขียวเหรอเขียวใช่ไหม
เมื่อกี้มันเทรดเสร็จยังอ่ะผมจะได้เทรดบ้าง
มาแล้ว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 
เฮ้ยโดนโถมแล้วมันโดนโถมแล้ว
กากครับกาก IP 599 IP 500กับ600ตัวกากครับตัวกาก
กิมครับรับหน่อยคุณกิม
ของเตรียมแบบนึง
เริ่มไปแล้ว
เรียบร้อยโดนแคมเดนลวกบุบ ไอ้นี่
ของเต็ม
ตรง อุ้ยโดนแล้วโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายหมดเลยต้มไปหมดเลย เรียบร้อย
มันตีบอสแล้ว
กูแม่งเข้าสวยเกิน กินต้มแตกหมดเลย เออมันเล่นโชกไงหาโชกเล่น
โอเคไปต่อไปต่อ
นี่จะแตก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 ตัวนึง
โอ้ตัวนี้ IP 1300เนี่ยเข้ามาดูไลฟ์ผมได้นะผมไลฟ์
ตีบอสเลยก็ได้ฮะ
ไอ้ตามสเกลไปตามตัวสเกลไป ตัวสเกล
เราฆ่ามันไปแต่ของที่ได้มันก็ไม่คุ้ม
มีหลุดนะมีหลุดนะตรงเนี้ยตรงผมอ่ะ เนี่ย
ลง ลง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 
นี่
สาม
เอ้าทางตัน
ขึ้นวิ่ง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 
นี่ตัวนี้โดนไล่แล้วตัวนี้โดนไล่แล้วตรงนี้โดนไล่แล้วตรงนี้โดนไล่แล้ว
วิ่งวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไอ้เหี้ย
นี่มีตัวหลุดตัวนึง
ข้างหลังเต็มเลย
ใช่ใช่แข็ง
ผมว่าผมติดวงมากไปแล้วนะ
เออออกมาออกมา
ผมออกไม่ได้ดิออกผมน่าจะแตกเลย
เดี๋ยว
รอด
ปืนฉีดน้ำมีโคตรแรงอ่ะ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนธงไหมทัน
ไม่ มาตัวนี้ได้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 
ผมว่าไม่น่าทันนะ
ไม่เป็นไรขึ้นมา
เขียวแตกแล้ว เมื่อกี้โดนปืนฉีดน้ำเลือดหายเลยอ่ะ
ไม่วงเขียวหายไปแล้ว
ก็เสีย
เขียว
สุดท้ายแล้ว
คุณเกมเราปิดธงไว้คุณเกม
ต้นมันมา
ปิดเลยก็ได้นะพวกเราส้มเยอะมากแล้วเนี่ย ปิดเลยปิดเลยส้มมันไล่แล้ว
ตรงนี้ปลอดภัย
มาของมาตี
ผมอยากหาเก็บตัวหลังว่ะ เดี๋ยวเรียกสเกลก่อน ตรงสเกลตรงสเกลตรงสเกลมาตรงสเกลตามมาตามมา สองคนที่เหลือเอาวิ่งไปละ
เดี๋ยวผมมานะผมเข้าน้ำแป๊บนึง
อะไรเนี่ย มันปิดแล้ว
ตัวจุ่ม
คุณยีมันกลับด้านเดิมกลับด้านเดิมกลับด้านเดิมด้านเดิมบันไดเดิม บันไดเดิม
ตัวจุ่มมันสเปคมันเยอะผมเลยไม่อยากให้
เฮียโคตร
เดี๋ยวจะเล่นเซตบอม <laughs> เล่นตีบอมมา
ไปตรงที่เขาจุ่มไปตรงที่เขาจุ่มไปตรงที่เขาจุ่ม ใครเหลือใครบ้าง
มันปิดธงแล้วมันปิดธงแล้ว
ยินผมว่า
ถอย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 
เราปล่อยมันไปก็ได้ฮะของมันก็ไม่ได้ของมันกากด้วย
ใช่ได้อยู่
ไม่กล้านะผมได้มา3 เศษ4 เศษแล้ว <laughs> อันนี้ขนาดผมไม่ได้ติดธงนะเนี่ย
เนียนนั้นเนียน
ปล่อยมันนะฮะ
มีคนจะเอามา ไม่ใครติดธงอยู่บ้าง
ไม่
ตีรูทตีรูท
วิ่งไปตรงแผ่นรูทเพนเว้ยมันจะมีหลุดไปชมดิ
อ้าวไม่อยู่ดีตีกันเอง
ไม่มีใครช่วยผมเอาเอง
ผมพอก่อนนะครับคุณยีน
โอเคโอเค
วันนี้เราก็รายได้งามๆแล้วเกือบล้าน
ใช่
ไม่เป็นไร
กิมระวังคนโถมอ่ะอยู่ดีแบบเจอปุ๊บโถมตุ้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 ม
เขียวแตกพ่าย
เชี่ย
ครับ
เขาจะมีเซิร์ฟกันหรอครับ
โอ้โหชาร์จแตกกันรัวๆครับ
ผมไปเลยฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เฮลเกตรายได้ดีมากฮะ
ได้
<laughs>